เอาเลยครับก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมนี่พบกับเกม Raft นะครับผม <laughs> วันนี้ผมอาจจะมาเล่นคนเดียวนะเพราะว่าแฟนผมไม่ได้มาด้วยนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะเออโอเคนี่คือกับข้าว อืมกับข้าว ที่รักไม่ได้ทำกับข้าวไว้ใช่ไหม <laughs> เอ๊ะ ต้องย่างกินใช่ไหม โอเค ยังไงก็ต้องกินอ่ะกินไปก่อนแล้วกันฮะ อึบอึบกินซะอึบ โอเคเอาให้เต็มเลย แล้วก็ เอ้ยผมกดผิดแล้วผมจะไปกินทำไมเนี่ย โอ้ยไม่กอด ไม่เล่นนานนะต้องขออภัยด้วยนะ โอ้ย จบเลย <laughs> การไม่เล่นนานนี่คือแบบทำให้เราแบบว่า หลง หลงทำอะไรแบบงงๆได้ โอ้ย โอเค เนื้อหลาบเลยครับผมเอามา ปึ๊บ เผาไฟซะ รู้สึกว่าที่รักผมจะทำซุปอันนี้ไว้ให้ผมกินเนี่ย หรือเปล่าไม่รู้แต่ผมขอไปกินก่อนแล้วกัน <laughs> แล้วก็ผมคิดว่าผมต้องเอาพวกอะไรอย่างนี้ไปด้วยนะ จะได้แบบว่า มีอะไรกินบ้าง เดินทางขึ้นไปบนเรือ ไม่รู้ว่าต้องใช้อะไรบ้าง อืมผมคิดว่า เราต้องทำอะไรอีกนะ อะไรกันครับเนี่ยฮะ ขอดูก่อนนะฮะ เอ๊ะ ไม่รู้จะเตรียมอะไรไปต่อดีนะครับไม่ได้เล่นนานก็ยังงงๆอยู่ แต่ก็ ดูเลยแล้วกันอ้อ เออมันมีไฟฉายนี่มันทำไงวะ แต่ว่า ไฟฉาย นี่ แบตเตอรี่เชือกแล้วก็เหล็ก โอ้โหแบตเตอรี่ เดี๋ยวขอดูหน่อย มีแบตเตอรี่ไหม รู้สึกว่า ผมจะยังไม่เห็นเลยฮะ โอ้โหไม่เป็นไร ผมจะต้องเดินเข้าไปที่มืดๆอย่างนั้นเหรอ <laughs> ขอทำแบตเตอรี่ก่อนแล้วกันนะฮะ ก็อยู่นี่นะครับผมไทย copper หนึ่ง copper เราน่าจะเผาไว้อยู่เนี่ย เฮ้ยเราเตรียมพร้อมไว้แล้ว copper หนึ่ง แล้วก็เจ้าสิ่งนี้แล้วก็เหล็ก เยี่ยมได้ละ ขาดเชือกเชือกสองอัน เอามาอันหนึ่ง นี่เราได้ไฟฉายแล้ว ถึงที่เหลือเราก็เก็บไป ปึ๊บนั่นแหละทีนี้เราก็เอาไปใส่ติดหัวได้เลย เดี๋ยวเราไปติดข้างในดีกว่านะครับ ป่ะ โอ้ เราจะค่อยๆไปแล้วกันนะฮะเพราะไม่งั้น เดี๋ยวแย่แน่ เราจะหิวตายอยู่ในนั้น <laughs> มาเข้าไปเลย สำรวจด้านในกันนะครับผม ตอนนี้มันก็จะมืดขึ้นเรื่อยๆนะฮะผมเอาติดหัวไว้ก่อนเลยแล้วกัน เออมันยังไม่มืดมากนี่ใช่ไหม อย่าพึ่งแล้วกันโอ้โหแค่นี้ก็มืดเกินละ ไม่เป็นไรติดไปเลยแล้วกัน อ่าเข้าไป ต้องไปสำรวจห้องไหนบ้างอะ น่าจะเป็นชั้นนี้นะผมโอเคขึ้นไป ต้องดูให้ดีเลยนะไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง เอ้ยเปิดได้ละ อ๋อนี่คือห้องไอ้นี่ จากฝั่งนี้รู้สึกว่าบางประตูต้องเปิดจากด้านใน เฮ้ย มีอะไรเปล่าวะ ไม่รู้ฮะ ได้ยินเสียงไงตอนนี้ก็น่ากลัวไปหมดจริงๆไป let's go โอ้ย ใจเย็นเนาะอย่าเจออะไรนะ ข้างในนี้มีอะไรไหม มีของให้เก็บเนาะ โอเคไม่มีอะไรเลยในห้องน้ำ ที่นี่มีหนังสือเต็มไปหมดเลยอ่ะ ผมไม่แน่ใจว่าห้องพวกนี้มันคือห้องอะไร เอกสารเอกสารเต็มเลย อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นห้องนอนนะ เป็นห้องนอนเปล่าๆไม่มีอะไร ป่ะ ทางนี้รู้สึกว่าเป็นเป็นห้องจากด้านนอกเนาะ ส่องจากด้านนอก โอ้โหนี่อะไรอ่ะ มันเหมือนรหัสเลยอ่ะ อืมขอแคปไปก่อนแล้วกันเนี่ย <laughs> ไม่รู้ว่ามันคืออะไร เผื่อเป็นรหัสเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย ตัวอะไรวะน่ะ <laughs> เดินอยู่ตรงนั้นน่ะ นี่ปล่อยมันไปปล่อยมันไป มันเหมือนศูนย์หนึ่งศูนย์หกอะประมาณนั้นอะ ห้องนี้ล็อกเหรอ เฮ้ยมันมีของด้วยเนี่ยแต่เปิดไม่ได้ ห้องนี้เปิดได้ครับผม ในอ่างมีอะไรไหมไม่มี อ๋อ น่าน่าจะทะลุห้องเดียวกันว่าเอาไม่ใช่เนาะ คนละห้องกันเนี่ย มีทีวีด้วย เกมลับเป็นเกมผีเปล่า เห็นแล้วก็น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย ห้องนี้เปิดไม่ได้ฮะเหมือนมีของอยู่ด้านในอ่ะ เหมือนมีอะไรบังอยู่ ห้องนี้ก็เหมือนกัน อุ้ย อึ๊บมาแล้วมันมาแล้วอุ้ยโอ้โหมันโจรใส่อุ้ย อึ๊บโอ้ อึ๊บโอเค อึ๊บโอ้โอ้ อึ๊บอุ้ยจะตายจะตาย โอ้ย โอ้ย <laughs> ขอกินของก่อน จะตายห่าแล้วน่ะ อุ้ยมีตู้เซฟ ต้องมีรหัสเหรอ เอา ต้องมีรหัสอะ เอิ่ม ซึ่งผมไม่มีรหัส ผมว่าข้างนอกนั่นแหละคือรหัส แต่ว่า เราจะทำไงถึงเปิดได้อะ จริงไหม อันนี้ผมไม่รู้ฮะ เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย ทำอะไรไม่ได้เลย เออเจอตู้เซฟแต่ทำอะไรไม่ได้ อ้าว ต้องมีโค้ด งั้นไปก่อนแล้วกัน ผมไม่แน่ใจว่า จะจะเจอยังไงนะฮะ โอ้โหนี่อะไรครับเนี่ย เหล็กเหล็กของเขิงบ้านเลย โอ้มีอาหารด้วยโอ้โหถึงว่าแจ่มเลยเนี่ยจริง <laughs> อย่างน้อยก็มีของกินว่ะ จะได้ไม่อดตาย ลงเหล็กของเขิงเก็บมาก่อนแล้วกัน เยี่ยม โอ้ของเต็มเลยนั่นเนี่ย มีอะไรมั่งเนี่ย รู้สึกว่าจะไม่เห็นแล้วนะฮะ ชั้นนี้ดูเหมือนกับว่าไม่สามารถไปได้แล้ว มีตู้เซฟด้วยต้องไปอีกชั้นนึงก่อนแล้วกัน อืมนี่ขึ้นมาด้านบนแล้วครับ อ่าเออเนี่ยเราเปิดประตูไว้ สุดยอด ประตูมันล็อกจากด้านใน อุ้ยเฮ้ยโอ้ มูฟออนมูฟออนเป็นวงกลม อึ๊บนี่ไง นี่ไง <laughs> ทำอะไรไม่ได้หรอก โอ้โหต้องมีคีย์การ์ด ตอนนี้ผมมีเหล็กในตัวหนึ่งอัน ขอฟาร์มนะครับคุณพี่ ขอฟาร์มนะครับ เนี่ย สี่ศูนย์สี่ห้าหนึ่งเอ้ยเนี่ยรหัสได้แล้ว ได้อะไรมาก็ไม่รู้นะฮะ เปิดไว้ก่อน โหตรงนั้นบานเลย น่าจะเป็นพลาสติกซะมากกว่านะพวกนี้ ป่ะ ลงไปชั้นล่างต่อนะฮะเพราะเราได้รหัสมาแล้ว นี่อะไรอะเก็บเก็บไม่ได้ใช่ไหม ป่ะ let's go ตอนนี้ตัวละครเราเราหิวน้ำนะฮะ เริ่มจะหิวน้ำแล้วแต่ว่าผมจะรีบแล้วกัน ชั้นนี้ไปไว้ก่อนลงไปชั้นล่างดีกว่า อุ๊ยเสียงอะไรอะ ชั้นใน ห้องนี้ อ๋อนี่ไม่ต้องใส่รหัสเฮ้ยโอ้โหตกใจ ตกใจจริงตกใจจริง โอ้โอ้ แย่ได้แย่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ก่อนขอดีก่อน ขอดีก่อน อือ ผมว่าผมกลับไปที่เรือก่อนดีกว่า กลับไปที่เรือก่อน อ๋อ ไฟฉายเก็บก่อน กลับไปที่เรือก่อนเด้อ กลับมากินน้ำ <laughs> โอ้ยตายเนาะ โอเค กลับมากินน้ำก่อน ไม่ไหวฮะ มีของอยู่ก็จริง โอ้ยฉลาม ทำอะไรไม่ได้อะจริง ปล่อยมันปล่อยมัน โอ้โห เอาน้ำมาสักอันหนึ่งเก็บไว้ก่อน ต้องทำอาวุธอะตอนเนี้ย คือผมต้องทำจริงนะครับ อาอาวุธของผม นี่ ใช้เหล็กสองแล้วก็น็อต โอเคผมเตรียมของเรียบร้อยละเดี๋ยวขอน้ำเพิ่มหน่อย โอ้ยปะ let's go เราจะไปทั้งนี้แหละนะครับผม มืดแล้วด้วย เตรียมอาวุธมาไงเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวผมโดนแน่ ปะเราขึ้นไปชั้นบนเอ้ยไม่ได้ เราจำได้ว่าเราเปิดตู้เซฟไว้อยู่ลืมไปลืมไป ผมคิดว่าเราต้องรีบไปเปิดตู้เซฟ รีบไปเอาของในตู้เซฟ ผมเห็นมันอยู่แถวนี้นี่นั่นไง อึ๊บหลบได้เว้ย นี่ไง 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 <laughs> ขอละกัน อุ๊ยอะไรอ่ะ เหมือนได้ปลั๊กอะไรมาด้วยนะฮะ โอ้ เหมือนไฟนะฮะ อะไรอ่ะ อืมไม่รู้นะฮะแต่ว่า เราได้นี่มาแล้วก็ น่าจะหายอย่างหนึ่ง งั้นป่ะลุยเลย ตอนนี้เราเก็บของมาจนแบบ ได้น่าจะได้โอเคแล้ว ต้องขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง เราจะรีบทำนะผมตอนนี้ขอกินของกันก่อนแล้วกัน <laughs> ไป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  ชั้นนี้ใช่ไหมใต้บันไดมีอะไรปะไม่มีนะฮะ ป่ะโหคิดถึง สุดที่รักผมจังเลย เธอไม่ได้มาด้วย เปิดประตูไว้นะฮะเพื่อความปลอดภัย อ๋อโอเคห้องนี้ไปห้องอื่นได้ ป่ะ ไปทางนี้ดีกว่า มีของเก็บพรึบเลยเปิดประตูไว้ นี่ได้คีย์การ์ดมาแล้ว ผมสามารถเปิดอีกห้องหนึ่งได้ ผมคิดว่าผมต้องลงไปเปิดนะจริง อุ้ย อะไรวะเนี่ย มาเหรอ มาเหรอ แทงว่าวก็มา แทงว่าวก็มา หืม นั่นแน่สู้ไม่ยากที่หว่า งั้นขอสำรวจห้องนี้ก่อน อ๋อนี่ไงอ๋อ เป็นเครื่องไอ้นี่ เอาดีกว่า อุ้ย โอ้โห เฮ้ยเนี่ยเปิดห้องนี้ได้ละ ได้โน้ตใหม่ อืม เป็นในเรื่องนะฮะ ขออภัยนะผมอ่านไม่ออก <laughs> ได้เหล็กมาแล้วครับผม เสียงอะไรวะ มีของกินด้วย โอ้โห ได้ได้สูตรครับของใหม่มาด้วย ของกินใหม่ มันมันอยู่แถวนี้แน่ๆ จริงๆ เนี่ยตรงข้างผมเนี่ยแหละ ไม่น่าจะไปเจออะไรละ ผมมีคีย์การ์ดแล้ว ผมว่าผมต้องลงไปด้านล่าง เดี๋ยวผมขอสำรวจแถวๆนี้ก่อนได้ไหม ต้องไปด้านล่างจริงเหรอ ตอนเนี้ย คงจะต้องไปจริงๆอะนะ ไปไปไปลงไปลงไป นั่นไง หืม เล่นริมบันไดก็มา หืมหืม หืม ยังไง การต่อสู้ริมบันได ได้คีย์การ์ดแล้ว อืม สำรวจจนหมดแล้วเหรอเนี่ย มีแค่นี้เหรอ โอ้ งั้นก็เอาคีย์การ์ดไป ผมจำไม่ได้เปิดประตูไหนวะ แถวนี้ปะ โห แถวนี้ไม่ใช่แฮะ ต้องชั้นไหนเนี่ย เอ๊ะ ลืมลืม นี่ป่ะทางออก โอเค ทางออกนี่ไม่ใช่ ต้องลงไปอีกชั้นหนึ่งแน่ๆ อุ้ยชั้นนี้ไม่ใช่ ต้องขึ้นไปอีกชั้น อีกชั้นหนึ่ง โอ้ หาทางขึ้นงงเนาะ ปึ๊บ เฮ้ย โอ้โห เกิดเยอะเหรอ เกิดเยอะเหรอฮะ เกิด เกิดเยอะเหรอฮะ <laughs> ฆ่าไปสิบตัวแล้วเนี่ย น่าจะห้องนี้ โอเค เรียบร้อย ได้อะไรมา กุญแจสีเขียว มันทำอะไรได้อ่ะ ผมได้กุญแจสีเขียวมาแล้วตอนเนี้ย ผมไม่รู้นะฮะตอนนี้ทำอะไรได้บ้าง ผมคิดว่ามันต้องเอาไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งแน่ๆ พวกกุญแจพวกเนี้ย อืม อ๋อมันมีด้านล่างสุดใช่ไหมที่มันมีห้อง มันเหมือนมีห้องปั่นไฟอ่ะไอ้ไอ้นั่นต้องลงไปชั้นล่างสุดอ่ะเดี๋ยวผมขอลงไปดู ผมว่าไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวไหม โอ้โหอยู่ในห้องนั้นซะด้วยนะ เนี่ยกลับไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นแน่นั่นแน่ นั่นแน่ นั่นแน่ กุญแจสีเขียว เอามาทำอะไร แก้ปริศนาต่อไปนะฮะ ผมว่าไม่น่าจะใช่ทางนี้ มันต้องเปิดอะไรได้แน่ๆเลยผมว่า อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะขอเดินสำรวจสักครู่ อ้าวผมเดินมาสุดทางเจออะไรก็ไม่รู้แน่ ครับไม่ได้ โอ้โหตอนนี้คือแบบ ผมบอกเลยนะว่า ผมกำลัง ไฟฉายผมกำลังหมดพลังงานเลยฮะโอ้ย my god นิดเดียวเองอ่ะ แหม อือหืออือหืออือหือ อือหือแสบนัก <laughs> ตอนนี้ผมขึ้นมาชั้นบนสุดละ โอ้โหกล่องบานเลย โอเคเนี่ย เปิดประตู เอาละผมไปดูห้องอะไรได้ผมแบบเฮ้ย นั่นนะนั่นนะ นั่นนะหืมหืม หืมยังไงยังไงครับหืมหืมแหมคิดจะดักเหรอดักเหรอ <laughs> เอานี่คืออะไรเนี่ย อ่างอาบน้ำคนรวยใช่ไหม นี่ หมดหมดกันครับผมไฟฉาย ไฟฉายหมดแบต เอาว่านิวโน้ตใหม่ อะไรอ่ะ อ๋อโอเคโอเค โอเคนี่คือแบบอ่านไม่ออกนะฮะ เปิดอ่าโล่งๆตรงนี้มีอะไรเอ่ยไม่มีนะฮะ นี่ไง ไฟแช็กนะครับผม กับกล่องกับของที่ได้ก็ประมาณนี้ โอเคมาดูหน่อย นี่คืออะไรอะไม้ขีดเหรอ แล้วนี่คือผมต้องทำอะไรเนี่ย ไม่รู้ฮะ ผมได้ไฟแช็กมา ทำอะไรได้บ้างก็ไม่รู้ แต่ผมสามารถขึ้นถึงได้ถึงชั้นนี้ได้ แล้วผมจะไปไหนต่อผมยังไม่รู้เลยนะตอนนี้ อืม <laughs> บนหัวเรือมีอะไรบ้างวะนะ มันเหมือนจะขึ้นไปได้อีกชั้นหนึ่งนะ ปะขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง มีอะไรซ่อนไหมไม่น่าจะมีนะฮะ ขึ้นไปนะครับผม อ้าว ต้องระเบิด ถามจริง นี่ผมต้องทำระเบิดเหรอ เนี่ย เหมือนผมต้องไปทำไปต้องไปคราฟแน่ๆเลย ผมว่าน่าจะเป็นชั้นล่างอะ อย่างที่ผมคิดนะนะ ตอนนี้ผมมาห้องนี้ละ โอ้โห ผมไม่แน่ไม่แน่ใจว่า มันจะเกี่ยวไหมนะฮะ จะมีห้องหนึ่งที่ใช้ คราฟของได้ ห้องไหนวะ ไม่รู้แฮะ ผมได้ไฟแช็กมา ผมไม่แน่ใจว่ามันจะคราฟพวกของอะไรได้ปะ โอเคเนี่ย ผมได้ระเบิดมาละ อ่า เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปชั้นบนสุดนะฮะ โอ้โห บอกเลยว่ามันจะมืดนิดนึงนะ เพราะว่าไฟผมหมดจริงๆ ขอกินสับปะรดลูกหนึ่งแล้วกัน เพิ่มน้ำนะฮะ โอ้ปีศาจผมผมไม่อยากยุ่งกับมันละหึหึอยากจะเล่นใช่ไหมอู้อู้ หึหึ ยังไงหึหึหึอุ้ยอุ้ยโดนโดนเขาเรียกว่าเหลี่ยมผิดเหลี่ยมผิด แต่ไม่เป็นไร <laughs> โอ้ยจะงงหน่อยนะครับเพื่อนๆ เพราะว่า มันจะมึนๆนิดหน่อย เพราะว่าผมเดินเร็วมาก อ่าไม่เป็นไรเนาะ ดูกันได้แหละ อ่า ต้องไปทางนี้ เอ้ย เจอปีศาจ ขึ้นต่อไปชั้นต่อไป จะถึงแล้วครับ เอาระเบิดวาง เอาละผมเพื่อนๆจะไม่เห็น โอ้ย สั่นสั่น ประตูแตกครับ อุ้ยตก โอ้โห ตกใจ โอ้โห เศษอะไรวะเนี่ย เศษระเบิดเหรอ โอ้โห มันมืดมากๆเลยเพื่อนๆ เพื่อนๆมองไม่เห็นเนาะ เห็นปะน่าจะเห็นแหละ ของเก็บบานเลย อุ้ยนี่ไง พิมพ์เขียว เหมือนจะเป็นพวกเรือเลยเนาะ แล้วก็ได้โน้ต นี่พิกัดใหม่ ได้เทปมาอีก โอเค ได้โน้ตมาอีก รู้สึกว่าเป็นแผ่นใหม่นะ เอาละ แต่ว่าอันนี้ใช้ไม่ได้ใช่ไหม เหมือนเราได้พิมพ์เขียวมาสองอันเนี้ย เราน่าจะไปใส่ ที่บ้านแหละครับ ผมว่าน่าจะเป็นประมาณนั้น ฉันนี่ออกได้เว้ย <laughs> ออกได้แล้ว อุ้ยข้างบน นั่นแน่ เกือบลืม ป่ะออกนะครับ ว้าว ในสุดผมก็สำรวจเรือนี้จนแบบ ได้แบบกว้างๆแล้วอะ สุดยอดไปเลย โอ้โห ไปชั้นบนอีกได้ไหม <laughs> อยากขึ้นข้างบนสูงสุดอะ ผมไม่รู้ว่าเจออะไรนะ แต่ตอนนี้คือแบบทุกอย่างแบบว่า สุดแล้วนะครับ พังระเบิดทีพังหมดเลย น่าจะเคลียร์แล้วเพราะว่าเราได้พิกัดมาแล้ว งั้นเราลงไปด้านล่างสุดเลย ผมจะออกแบบนี้ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหอย่างรวดเร็ว เร็วสุดๆเฮ้ยฉลามฉลาม ฉลามมาอยู่ในนี้ ไม่เอาหน้า ไอ้ อันแน่อันแน่จะเล่นงานเหรอยากอะน้อง ปึ๊บป่ะ ขอกินน้ำหน่อยนะโอ้โหคอแห้งมากๆ <laughs> ปึ๊บ ตักน้ำเติมต่อ อุ้ยอันแน่โอ้โหกระดานแผ่นนี้ เอาเหรออย่างนี้เหรอหึเอาอย่างนี้เหรอหึ หึขอสักทีเถอะ <laughs> คนกำลังเติมน้ำ เติมให้เต็มเติมให้เต็ม ปึ๊บเอาให้หมดเอาให้หมด เต็มแล้ว โอเค เติมไฟเข้าไป <laughs> เก็บของให้หมดนะครับผมของที่ได้มาก็ ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเอาพิมพ์พิมพ์เขียวไปใส่ก่อน นี่ไง แล้วแผ่นเขียวๆนี่มันคือแบบ เราได้แล้วใช่ไหมเรียบร้อย งั้นก็ต้องไปเก็บ ฝากเก็บหน่อยนะ อืมน่าจะคราฟได้แล้ว น่าจะเป็นพิมพ์เขียวของ ของเรือเรามากกว่า ตอนนี้คือแบบเก็บมั่วมากของจริง มั่วมากตอนนี้ขอเก็บไปก่อนแล้วกันมั่ว อะไรได้เก็บไปก่อนนะครับผมประมาณนี้ อันนี้ก็เก็บไปเดี๋ยวเดี๋ยวที่รักมาได้เมื่อไหร่ก็ให้ที่รักยัง เออจบสักทีเรือลำนี้ พิกัดต่อไปนะฮะเดี๋ยวผมขอมาร์กไว้ก่อนเลย นะครับ ปึ๊บ พิกัดต่อไปเรามาดูกันเลย อืมสองสองเจ็ดเก้า เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคเก้า ปึ๊บปึ๊บสองปึ๊บ สอง ปึ๊บ นี่โอเค ตรงนั้นเนาะเราจะปิดไว้ก่อนแล้วกันนะผมใน part หน้าเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะฮะก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนแล้วกันนะครับผมหวังว่าเพื่อนๆทุกคน จะชอบกันนะฮะถ้าเล่นไม่ดีตรงไหนหรือผิดพลาดตรงไหนผมก็ต้อง ขอกราบอภัยเพื่อนๆทุกคนไว้มาณที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ครับบ๊ายบาย